ผ่านมาแวะเยี่ยมชมนะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เอาเนาะ ครับกอง ไอ้ด่านอะไรกองไอ้จุดอะไรเนี่ย จุดอะไร ตัวอะไรครับ มันมันมีอะครับจุดทั่วไป จุดวัดแอลกอฮอล์ อ๋อ วัดแอลกอฮอล์นะ แต่ตัวไอ้ตัวทั่วไปมันไม่มีนะผู้กอง ไม่ไม่มีตัวทั่วไปนะครับ
ผ่านไหมเนี่ย
ฮะ อย่าอย่ามาตอบนะฮะอย่ามาตอบนะคำว่าจุดตรวจทั่วไปมันไม่มีนะฮะจุดมีมีสามอย่างแล้วกันนะฮะไม่ใช่นะ ตอบมั่วๆไม่ได้นะบอกไว้ก่อน หมวกทองนะครับหมวกทอง นี่ พร้อม อ่าทีมงานนะครับกำลังมาอยู่กัน อืม อ้าวอ้าวอ้าว
ดับเครื่องหน่อยครับผมก็ดับเครื่องหน่อย เดี๋ยวทดสอบต่อ
เปิดกล้องป่ะครับ เปิดกล้องป่ะ กล้องกล้อง body camera เปิดไหมเปิดกล้องไหมมีกล้องปะ
อะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานแป๊บนึงนะครับ
อ่ะ เอาเปล่า
ดับเครื่องก่อนนะครับเสร็จ
เปล่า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 
ไปไหนกันบ้างเจ๊ เข้ามาโมครับ เออเดี๋ยวย่ำนะครับผม ดับเครื่องแป๊บนึง
อืม
ใส่เครื่องปืนบอลที่ไหน เดี๋ยวครับเสร็จแล้วครับผม
ชื่อ
ขออนุญาตทดสอบ
มีกล้อง body camera ป่ะของเราอะ กล้อง body camera เราไปไหน กล้อง body camera เราไปไหน
เอ้า
มีไหมอยู่ไหม อยู่ตรงไหน
หล่นหายไปไหนเนี่ย
ฮะหล่นหาย
ใช่ครับ
มาเป่าเขาเนี่ยหล่นหาย
หล่นหายไปไหนเนี่ย ผมเพิ่งซื้อมาด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทดสอบต่อในห้องไหนนะ
เป่าชาวบ้านนี่ไม่มีกล้อง body camera เนี่ยนะ
กล้องสี่ตัว
มันใช่เหรอ
กล้องมีกล้องอยู่กล้องสี่สี่ตัว
กล้อง body camera ถามถึงครูกล้อง
ทำหายครับ ผมทำหาย
ทำหาย
ใช่ครับพอดีผมยืมเพื่อนมาผมเพิ่งมาเข้าเวรไง
ไปเป่าเขาเอาคนที่มีกล้อง body camera มาเป่าดีกว่าไหม
ทดสอบต่อลงมาหน่อยครับ
ฮะ
ให้ผมโมคะ
ฮะ
ให้ผมโม
โอ้ยกล้องไม่มีแต่มา
เดี๋ยวคนดับเครื่องหน่อยนะครับ
มาเป่าเขาเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นเป็นตัว
โอ
test เบื้อง้ต้นเฉยๆนะครับ
ย ขอให้คนที่มีกล้อง body camera บันทึกภาพในการเป่านะครับ
นู่นครับตัวเป่าที่จะทดสอบว่ามีหรือไม่มีเป่าได้เท่าไหร่อันนี้เป็นตัว
อันนี้แล้วแล้วเราอะแล้วเราอะ แล้วเราอะ
test เบื้องต้นเฉยๆครับ
อ่ะเบื้องต้นเราสมควรมีไหม
อันนี้เป็นตัว test เบื้องต้นเฉยๆนะ
คำสั่งนะครับในระเบียบเขาบอกว่ายังไง
ในคำสั่งระเบียบว่า
ว่าไง
เราว่าไงครับเรารู้ไหม
เอาถามไงคุณรู้ดิ
อ่ะเรารู้ไหมล่ะ
ก็ถาม
ผมถามคุณรู้ไหม
เขาต้องติดกล้อง body camera ทุกนาย ในการปฏิบัติหน้าที่
อ่ะเดี๋ยวขอเป่านะเดี๋ยวเป่าลงเข้ามาในนี้
จริงไหม จริงไหม เอาเถียงนี่ว่าไม่จริงอ่ะ เออ มาทำหน้าที่ทำไปไม่ว่าอะไรแต่ไม่บัตรหน้าที่ต้องมีกล้องพบทุกคนไหม เออพรบอุ้มหายอ่ะ
ครับกลับไป ครับถูกกลับไปครับไม่ต้องไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ว่าแต่การที่ไปเนี่ยเป่าแบบนี้มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยให้ผู้กองไม่บอกกับผู้กอง ผู้กองเขาไม่บอกอ่ะ
มาพญาไทเหรอ
ผู้กองก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เนี่ย ผู้กองก็ไม่มีนะพรบอุ้มหายนะผู้กองต้องมีนะกล้อง body camera นะลูกน้องมีแต่ลูกพี่ไม่มีนะครับ ลูกพี่ต้องทำตัวอย่างให้ลูกน้องดูนะครับสุดท้ายลูกพี่ก็ไม่มีกล้อง body camera นะครับเนี่ย ดูเอานะ เราไม่ขัดหรอกเรื่องด่านตรวจเอด่านเนี่ยด่านเป่าเมาส์อ่ะ แต่กล้องต้องมีทุกนายครับ ไม่ได้ว่า ไม่มี ลูกน้องก็ไม่มีหนึ่งคน ลูกพี่ก็ไม่มีกล้อง body camera ติดตัว ไม่มี
นี่เล็ก
ฮะ
ดูเบอร์โทรยังใช้ศูนย์สามแปดอยู่เลยน่ะ
เบอร์โทร <laughs> เบอร์โทรต้องเป็นเบอร์ส่วนตัวนะเนี่ยเบอร์มือถือนะ นี่เบอร์ศูนย์สามแปดตัวใครอ่ะ
ไม่มีใครรับ
<laughs> เออนี่นะ ดู นะครับ ดู นี่นะเรียกเขาเป่า แต่ไม่มีกล้อง body camera เอ้าคิดเอาแล้วกันแล้วจะมีบทลงโทษไหมเนี่ยคุณจะไม่อ้างกล้อง ซี ซี ที วี แบบ real time คุณจะไม่อ้างแล้วแต่คุณทุกคนมี
ใจเย็นใจเย็นถ่ายถ่ายได้เลยครับไม่มีปัญหา
อืม
ถ่ายได้ไม่มีปัญหาแต่พี่
เอออย่างเงี้ยไม่ว่านะเราไม่ว่าพี่ไม่ว่า
เออไม่แต่พี่ต้องใจเย็นพี่พี่ต้องเบาเสียงลงนิดนึง
แบบนี้เราไม่ว่า เสียงให้เข้ากล้อง
อ่าอ่าได้ได้ได้
โอเค รู้เรื่องเนาะผมให้เข้ากล้องไม่อคติกันนะ
ได้ได้ ได้ไม่มีพี่
ไม่อคติโอเค
คือถ่ายไม่มีปัญหาแต่พี่ต้องเบาเสียงลงหน่อยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว
ให้มันดังเข้ากล้อง
รู้รู้รู้แต่จะให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้
โอเคเนาะ แล้วทำไมถึงไม่มีกล้องไอ้อย่างเงี้ยชื่นชมนะ
เออใช่ใช่ใช่ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมไม่มีปัญหา
ไม่ได้ว่าอ้าวมีอันนี้เปิดอยู่นะอันนี้เปิด เออ
ผมไม่มีปัญหา
แล้วทำไมถึงไปเขาไปเป่างั้นนะ
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าอันไหนอันไหนอันไหนผิดผิดพี่ที่พี่บอกว่าผิดพี่ก็ร้องเรียนได้ไม่มีปัญหา
ทำไม เดี๋ยวผมลองเรียน
อืม
ชื่ออะไร
ไปไปร้องเรียนเลยครับไปร้องเรียนเลยไปร้องเรียนเลยไปร้องเรียนเลยพี่
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไปร้องเรียนเลย ไปร้องเรียนได้เลยว่าว่าว่ามันผิดนะ
เขาชื่ออะไร อ้าว
ไม่มีปัญหา
เขาในระเบียบเขาบอกว่าไงนะ
ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหาพี่ไม่ต้องมามามาถามผมว่าในระเบียบมันเป็นยังไงพี่ร้องเรียนได้เลยตามสิทธิ์ของพี่
ในการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ เออ เออ เดี๋ยวผมมอบเดี๋ยวมอบเรื่องให้กับสมาคมเนาะแล้วก็ร้องเรียนไปนะครับในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งพี่ถ่ายบันทึกหลักฐานได้ พี่ถ่ายบันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็ร้องเรียนได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็ เออโอเคแล้วก็ผู้อ่าผู้กองนะครับผู้คุมด่านเนาะผู้กองไปไหนแล้วอ่ะ
ครับ อ่าแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละถ่ายได้ไม่มีปัญหาพี่
เอาผู้กองไปไหนละ เอาผู้กองหายไปละไปไหนละ เออ อ่ะเปล่า กล้อง body camera ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี นะ กองไปไหนวะ ผู้กองไปไหนแล้วผู้กอง ผู้กองทำไมไม่ผู้กองไม่มีกล้องอ่ะ แล้วผู้กองพาใครไป
กล้องกล้อง
ไม่กล้องติดตัวผู้กองอ่ะเวลาผู้กองเดินพาเดินไปนู่นทำไม ฮะ เดินไปไหนแล้วพาตัวเขาไปไหนหรือยังไงเนี่ยท่านเวลาท่านคุยกับประชาชนนะตัวท่านเองก็ต้องมีกล้องไหมอ่ะ ผู้กอง ผู้กองต้องมีไหมผู้กองพาพาเขาไปนู่นทำไมน่ะไปนู่นทำไม
กล้องมีกล้องประจำ
ไม่ตัวท่านไงไอ้กล้องตรงนี้ผมเข้าใจว่ามี แต่ตัวกล้องท่านไม่มีอ่ะการที่ท่านเรียกคุยกับประชาชนเนี่ยตัวท่านเองก็ต้องมีกล้องไหม เวลาพูดคุยกับประชาชนตอนหน้ากล้องท่านกล้องไม่มีเพราะท่านอยู่ในด่าน ท่านอยู่ในด่านก็ต้องสมควรมีกล้องไหม เนี่ยท่านมาคุกคีกับประชาชนเนี่ยแต่ท่านไม่มีกล้องเนี่ย ตัวท่านเองมาคุกคีบริเวณเนี้ยเอาหัน เออ เนี่ยตัวท่านเองนะมาคุกคีอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยแต่ตัวท่านไม่มีกล้อง เออ น้องคนนู้นเอาอยู่ฝั่งนู้นนะไม่ว่ากัน เนี่ยยืนคุกคีเนี่ยแต่ผู้กองเนี่ยยืนเนี่ยบริเวณเนี่ยนะ บริเวณเนี้ยแต่ไม่มีกล้อง body camera มันแม่นบ่ ผู้กอง ผู้กอง เนี่ยไปคุยกับประชาชนเนี่ยยืนคุยประชาชนเนี่ยยืนบริเวณเนี้ยแต่ตัวท่านเองไม่มีกล้อง body camera ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะตรงนี้
ซื้อให้ผมหน่อยดิ
ฮะ เอากั้นกั้นเอากั้นกั้นนะเอาเอานั่นมากั้นครับพี่เอานั่นมากั้นครับใจรู้ มีบริบริข่าวไม่ไม่ได้นะเดินหน้าอยู่แล้วนะครับ นะท่าน <laughs> ด้วยความเคารพท่านกล้องท่านอยู่ไหนอ่ะแล้วทำไมอ่ะ นะท่าน ท่านเป็นหน้าจุดจุดตัวไม่เหรอ แล้วกล้อง body camera ท่านอยู่ไหน ฮะท่าน นี่นะคำสั่งออกมานะครับคำสั่งของผบตรนะออกมาเนี่ย ให้ทุกนายนะครับให้ติดกล้อง body camera ไม่มีหนึ่ง ไม่มีสองนะครับ หาไปไหนอะกล้องเออหาตรงนี้โอเค นู่นหาตรงนู้นกล้อง นู่นหานู่น เห็นไหมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ อันนี้อะไร โอ้ เป็นเป็นเป็นยุทธวิธีพี่
หน่อยชลบุรีมี แผงเหล็ก
ครับผู้กอง ผู้กองผู้กอง
เต็มเลยข้างนอกอยู่ข้างนอกเขต
ผู้กอง เอาอะไรมากั้นก่อนเอาอะไรมากั้นครับ
นี่ไงเราคุย
ไม่ใช่ครับ ท่านผู้กองทำไมผู้กองไม่เอาไม่เอากล้อง body camera ติดด้วยผู้กอง
ผมไม่มีผมไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ
ฮะ ไม่มีเอาเขาออกเดี๋ยวนะไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
ไม่มีตังค์ซื้อ
เอาเขาออกแต่ว่าเขาออกนโยบายมาเนี่ยให้ปฏิบัติให้ปฏิบัติตามเนี่ยเจ้าที่ทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ไม่เอางบประมาณให้พี่ใช่ไหมผู้กอง ครับผู้กอง เขาไม่มีงบประมาณจัดสรรให้กล้อง body camera กับให้เจ้าที่ใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าเนี่ยอยู่ฝั่งประชาชนเนี่ย เออ ผู้ขี้ประชาชนเนี่ยครับผู้กอง บอกให้ผมหน่อยผู้กอง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีงบประมาณให้ผู้กองใช่ไหม ผู้กองบอกไม่มีงบที่จะซื้อกล้อง body camera ผู้กองพูดเองนะ แสดงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสตชนะไม่มีงบประมาณให้กับ ตำรวจ ให้ผู้กอง ใช่ไหม ใช่ไหม คำสั่งที่ท่านออกมานะครับสุดท้ายแล้วลูกน้องไม่ปฏิบัติตามนะครับ นะเพราะว่าลูกน้องไม่มีเงินที่จะซื้อกล้อง body camera ท่านออกคำสั่งได้ครับแต่ลูกน้องไม่มีเงินที่จะซื้อ เออ จริงไหม ปล่อยครับเขาดูได้ฮะ เอากล้องเนี่ยคุกคีกับประชาชนเนี่ยอ่ะแต่ตัวเองไม่มีกล้องอ่ะเอาที่เราอ่ะนี่คำสั่งนะครับ จะมีบทลงโทษยังไงอ่ะดูดิ มาคุกคีเนี่ยเป็นหัวหน้าด่านมาคุกคีอยู่บริเวณเนี้ยกับประชาชนแต่ตัวเองไม่มีกล้อง body camera เดินเดินไปเดินมา เอ้า ดูเอาอ่ะ เป็นระดับผู้บังคับบัญชานะ มันก็น่าจะมีติดนะ ผู้กองบอกกันนะครับอ่า ฝากนะฮะ <laughs> ท่านอ่านะลืมชื่อแล้ว ท่านผบตรนะฮะ ลูกน้องท่านนะครับไม่มีกล้อง body camera นะครับท่านบอกไม่มีงบที่จะซื้อนะครับท่านจัดสรรมาให้หน่อยนะฮะ กรุณาจัดสรรมาให้หน่อยนะสภ.แหลมฉบัง นะครับสภ.แหลมฉบังนะครับไม่มีงบนะครับผู้กองนะครับลูกน้องมีกล้องนะครับ แต่ลูกพี่ไม่มีกล้องนะครับช่วยจัดสรรมาให้หน่อยครับ อย่าสั่งแต่ลูกน้องครับอย่าสั่งแต่ลูกน้อง เขามีงบประมาณให้นะครับผมคิดว่าเขามีงบประมาณให้นะ ให้กับตำรวจทุกนายนะมีกล้อง body camera เนี่ย เออ เดินไปเดินมาเนี่ยตำรวจประชาชนเนี่ยคบประชาชนเนี่ยแต่ตัวเองไม่มีกล้อง body camera เนี่ย เออ มันใช่ไหม
กล้องมีไม่ครบนะครับ
ก็ใช่ไง
มีเป็นบางคน
เออ ผู้กองเอาลูกน้องมาเนี่ยผู้กองมาเนี่ยกล้องอ่ะสภ.แหลมฉบังไม่มีงบประมาณนะครับในการซื้อกล้อง
เขาบอกว่า
body camera ครับลูกพี่เขาบอกมานะท่านผู้กองบอกมานะครับไม่มีงบประมาณนะครับ
ฮะ ผู้กอง
ในการจัดซื้อท่านสั่งได้นะครับท่านผบตร ท่านสั่งลูกน้องได้นะครับแต่ลูกน้องไม่ปฏิบัติตาม เออ
ผมผมจะดูว่าท่านมีกล้องไหมครับ ผมผมอยากดูถ้าไม่มีกล้องนะครับผู้กองหัวหน้าหัวหน้าชุด
ไม่มี กล้องนี้สำคัญมากเลยท่านมาอยู่บริเวณนี้ท่านทำอะไรอยู่บริเวณนี้ท่านมาคุมด่านก็จริงอยู่ท่านมาคุยกับประชาชนบริเวณนี้สมตัวท่านเองก็สมมติที่มีกล้อง body camera มันสำคัญพรบอุ้มหาย อาจจะสุ่มเสี่ยงก็ได้นะครับ
กล้องไม่มี
ในภาคประชาชนเขามองเนี่ย อาจจะสุ่มเสี่ยงก็ได้ท่านท่านไปคุยอะไรกับประชาชนก็ได้เพราะตัวท่านเองไม่มีกล้อง body camera มันสุ่มเสี่ยงไหมอ่ะ คุณจะไปอ้างเลยว่าตรงนู้นมีตรงนั้นมีมันมีครับแต่ตัวท่านน่ะท่านสามารถเดินไปไหนก็ได้ เดินไปซ้ายเดินขวาแอบแอบแอบตามมุมก็ได้ แอบเข้าป่าได้
รถขึ้นสี่ห้าเองนะ
เป็นไร
มอไซค์ครับ มอไซค์มอไซค์ยี่สิบ
อืมเกินเกิน อืม อ่า
ถ้าไม่มี
ตามไหมครับ ยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่มีแบบขี่ยี่สิบ
นี่นะ มาคุยประชาชนบริเวณนี้นะดูเอานะ
ว่าถ้าไม่มีไม่มีแบบขี่
ใบ test มีไหมพี่ ใบคนละ test ตรงนี้มีไหม ฮะ มีปะ เอาสุดหรอ มีใบ test ไหม ที่ว่าไปนี่มันแล้วอะคนละ test มาแล้วมีไหม
ไม่ใช่อะไร
เรามีใช่ปะ
ไป test คือ
อ๋อ test อ่าว่าเครื่องนี้มา calibrate มันเรียบร้อยแล้วมีไหม
มีมีมี
มีใช่ปะ
ครับ มีอยู่แล้วพี่
นี่คนนี่นี่ต้องคุยแบบนี้นี่ นี่ นี่นะต้องแบบนี้นี่นี่นี่ใช้ได้อยู่ อันนี้ไม่ว่ากันนะคนนี้เออต้องแบบนี้ดิเราเจอแบบนี้นะเวลาเขาไปคุยด้วยจะเป็นแบบนี้นี่นี่กล้องพร้อมนี่นะอย่างนี้นะครับอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ทำงานนะต้องแบบนี้นะครับ เออ มันต้องแบบนี้นะครับแล้วผู้กองอ่ะ ผู้กองนะฮะไม่มีลูกน้องไม่มีนะครับผู้กองเดินไปนู่นไปนี่
น้องไม่มีผู้กองไม่มี
ผู้กองเดินไปเดินมานะครับในด่านเนี่ยเดินไปเดินมาไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรแต่ไม่มีกล้อง
นี่ เนี่ย
body camera
เนี่ย
เพราะปากคุยกับประชาชนแต่ไม่มีกล้อง body camera
ใช่ใช่คนนี้ไหม
ฮะคนไหน
ผู้กองอ่ะ
ใช่ดิคนนี้แหละ
ฮะ
ผู้ ผู้กองไม่มีไม่ติดกล้อง แล้วแล้วเกิดเอาประชาชนขึ้นในรถเนี่ยแล้ว
ของพี่เป่าได้เท่าไหร่
แล้วแล้วไปทำหายกลางทางทำไงอ่ะ
ของเราเป่าเกินนะของเราเกินเด้อของเราเกิน อืม
มีผู้หญิง
ฮะ อะไรนะ
เนี่ย
ใช่นะ
เป่าเกินห้าเปอร์เซ็นต์
เปิดเกาว่าห้าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ
เป่าห้า อันนี้ก็ไม่มีกล้องนะ
ห้าห้าสิบห้า
ไหนไหนครับ เอาไฟดับ แบตหมดเฉย
อะไร อะไรนะ
ไฟดับมิมิยังไง
คนไหนอ่ะ ไฟดับแบตหมด
แบตหมดเฉย
เอาแล้วปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะ เออใช่น้องคนเมื่อกี้ป่ะมันบอกว่ามีแบตอ่ะ
นะ
น้องคนเมื่อกี้ป่ะ
ไม่รู้
ที่บอกมีแบตอ่ะ
ไม่รู้อะ
เออ อันนี้ไปไหนเนี่ย
ทำทำทำอะไรกันเนี่ย
เออ
เออบางคนไม่มีกล้องเนี่ยทำอะไรกันครับ
เนี่ย ไม่มีกล้องเนี่ยเจ้าน้องคนนี้ไม่มีกล้องเนี่ย น้องคนเนี้ยไม่มีกล้องนะครับลูกพี่ก็ไม่มีลูกน้องก็ไม่มี นะแต่ที่เหลือมี นะไปไหนกันนะสรุป โอ้โหลืมชื่อเลย ลืมถามเลย ใครถ่ายคลิป ผู้กองชื่ออะไรนะ ชื่อป้ายดิ นี่ต้องแบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้นี่อันนี้จะซื้อเองใช่ปะ ซื้อเอง นี่แบบนี้นะต้องแบบนี้นะอย่างงี้ต้องแบบนี้นะอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะถือว่าเราเรานี่นะเราชอบอยู่นะแต่ต้องแบบนี้ เพราะว่ากล้องมันมันบันทึกไง อืม
มีอยู่ในแคมป์
เชื่อนะ
มีอยู่ผู้หญิง นี่นี่คุยกับผมอยู่
ธีรพลใช่ไหมร้อยตำรวจ ร้อยตำรวจเอกใช่ไหมธีรพล
เออธีรพลตัวหัวหน้าด่านควบคุม
เนี่ย เนี่ยหัวหน้าด่าน ร้อยตำรวจเอกธีรพลนะครับ นี่นามสกุลนี้นะ ใครอยากรู้ครับบอกกันนะนะอยากรู้เบอร์นะดูดิ คล้ายเป็นเบอร์เบอร์มือถือ คล้ายเป็นมือเบอร์มือถือเบอร์ศูนย์สาม เป็นเบอร์ศูนย์สามนะครับ ดู
โทรติดปะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เขาจะไปหาใครนะเนี่ยดูดิเบอร์ตามระเบียบแล้วเขาบอกว่าไงนะ เราต้องเคารพในระเบียบใช่ไหม
ใช่
ระเบียบครับเขามีระเบียบไว้ให้เคารพนะครับดูแต่เขาไม่ทำตามหรอกครับ
ไอ้เครื่องเป่ามี
แหลมฉบัง อันนี้ไม่ว่ากันว่าน้องเขา อันนี้เขาดีแล้วเขามีกล้องทุกนาย
ไม่เป็นไรครับ ถ่ายเลยตามสบาย
เออไม่เป็นไรทำดีแล้วทำไปทำไปทำดีแล้วไป
สบายผมแล้ว
ไม่ได้ว่า
ไปร้อยห้าสิบเมตร เท่าไหร่ สิบเมตรถึงไหม
ท่านพูดได้อยู่ท่านมีกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามีกล้องไม่เป็นไร อันนี้อันนี้อันนี้แนะนำนะครับผมพวกผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เกลียดตำรวจนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเปิดกล้องขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นสิ่งที่ดีนะ
เออนี่ถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยดีเนี่ยเขาสนับสนุนด้วยนะผมไม่ได้เกลียด
อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณหรอกว่า
อืมไม่ว่าไม่ว่า
อันนั้น
ทำไปเลยทำไปเลย
คุณติดกล้องแคมเมราอย่างเงี้ยมันถูกต้องอยู่แล้วมัน
เข้าใจอยู่ แล้ว
มันใช่อยู่แล้ว
ผู้
แต่ว่าไอ้พวก
แล้วแล้วหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าด่านคือใครครับ
ท่านอื่นอ่ะไม่ติดอ่ะ เออ
หัวหน้าหัวหน้าด่านคือใครครับ
บอกอยู่ครับ หัวหน้าหัวหน้าด่านไม่ติดเลย
ไปแล้ว
ไม่มีชื่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หัวหน้าด่าน
สวัสดีป้อมสวัสดีป้อมดูดีๆดูแล้วดูแล้ว
หัวหน้าด่านหัวหน้า
พอให้เข้ามานาทีแรกแล้วนะไม่ได้ว่านั่นนะนาทีแรกแล้วเห็นเขาเปิดกล้องนาทีแรกแล้วน้องสุดหล่อคนนี้น้องสุดนะเปิดกล้องนาทีแรกแล้วโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
เปิดหมดแหละที่ไม่เปิดกลับไปหมดแล้ว
ไปหมด ก็นี่ไงไปแล้วไง
ไปหมดแล้ว
โอเคประมาณเนี้ย โอเคนะครับสวัสดีครับ วันที่ผ่านมา <laughs> วันที่ผ่านมา โอเคเนาะ มีนี่รอหลายๆคนเนาะเห็นปะ ทีมงานสวัสดีครับ